The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at the Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ย่า ย่า ย่านี่ฮะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ มีฐานทัพชั่วคราวอยู่ทางนู้นน่ะรีบอพยพไปเร็วเข้า โอเค รับทราบครับ ไม่มีค่ายที่เหมาะสมแถมสัตว์ประหลาดลึกลับกำลังออกอาละวาดอีกนะสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนภัยพิบัติมากกว่าสงครามซะอีกอะ อ่ะฝืนลาดตระเวนต่อไปคงไม่มีอะไรขึ้นมาสินะ กลับไปที่ฐานทัพเราร่วมมือกับเรที่กำลังค้นหาและประเมินสถานการณ์อย่างรวดเร็วซะดีกว่านะ ในการตอนนี้คนที่สับสนมากที่สุดก็คืออาหารอ่าทหารของเราอาหารไอบาเอ๋ยพวกเขาตามเข้ามาเพราะเชื่อใจในตัวข้าดังนั้นข้าจะตัดสินใจให้เด็ดขาดมากกว่านี้ จุดรวมพลในเดมอนไซนะครับเอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมวินักวันเดิมต้อนรับเข้าสู่เกม Guardian Tales นี้อยู่ในสเปซนะครับด่านที่เท่าไหร่ไม่รู้นะน่าจะด่านที่สิบสามแผลนี่ได้มาจากสัตว์ประหลาดอย่างนั้นเหรอ ถอยออกมาค่ะท่านพิเซล่า เฮ้ย ข้าเห็นศพระเบิดหลังจากที่ถูกพวกสัตว์ประหลาดโจมตีนะ เราไม่ควรเข้าไปใกล้ๆมันจะดีกว่านะ อ่า ถ้าเข้าไปใกล้แล้วมันก็จะแตกยังไงล่ะครับ โอเคเสียงเกมดังไปหรือเปล่าเนือนนี้ โอเคตรงนี้ต้องทำอย่างนี้นะครับเอาละ ส่วนอันนี้ดันขึ้นหนึ่งที ดันนี้มาดันนี้มา อ่าดันนี้ขึ้นบน ดันนี้ไปทางนี้ ดันนี้ไปทางนี้ โอเคดันนี้ขึ้นนิดนึง เอาละซิงได้แล้วส่วนอันนี้นะครับผม ดันลงล่างหนึ่งทีปิดไปตรงนี้ นะครับผม เอาละ อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ข้างบนไม่มีอะไร ไปสมทบกับเลดีกว่า ดูเหมือนข้างในจะไม่มีอะไรผิดผิดปกตินะคะ ทำดีมากเจ้ากลับไปได้แล้วล่ะ ลาดตระเวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าได้ข้อมูลอะไรมาบ้างน่ะ อย่างที่คาดไว้ไม่มีศัตรูหรือพันธมิตรอยู่ในพื้นที่เลยค่ะ รอบๆมีตะกินสัตว์ประหลาดแถมผู้คนที่ทิ้งข้าวของเอาไว้แล้วหลบหนีออกไปกันหมดเลยอ่ะก็เลยมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะถามท่านนะนะดูเหมือนสงครามจะจบไปแล้วพวกเรายังต้องทำกันต่อหรือเปล่าฮะ พวกเรายังต้องทำกันต่อไหมหรืออาจจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ได้ อืม ถ้าสัญชาตญาณของข้าถูกต้องหากเราเพิกเฉยสถานการณ์นี้เราจะไม่สามารถควบคุมมันได้แน่ ข้ายังไม่มีแผนที่จะถอนกำลังออกไปตอนนี้ อืมเราต้องไปพบกับNaamSkaretก่อน ถ้าข้ายังไม่เจอท่านNaamSkaret เลยด้วยซ้ำเนี่ย ข้าจะตัดสินใจอีกครั้งหลังจากได้พบกับท่านลิลิธและท่านNaamSkaret มันยังเร็วไปที่จะยอมแพ้นะทุกคน เดมอนไซก็เอาชนะและผ่านสถานการณ์เช่นนี้ได้เหมือนกัน เช่นเดียวกับที่ท่านNaamSkaretไม่เคยยอมแพ้ต่อเดมอนไซข้าก็จะไม่ยอมแพ้เช่นกันรับทราบ ท่านผู้ว่าราชการว่าไงข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ งั้นเรารีบไปที่หน่วยสื่อสารกันเถอะ ลูกๆของข้าปกป้องที่นี่ให้ดีล่ะ รับทราบโอเค ไปครับผมลุย ฮะเก็บของเก็บของอย่าลืมเดินสำรวจให้หมดนะครับเดี๋ยวจะพลาดเหมือนเรานะบอกเลยว่าเราพลาดเยอะมากใส่หัวไปซะเจ้าพวกสัตว์ประหลาด เฮ้ยไม่นะ เออกระกระกระสุนหมดอย่างนั้นเหรอเนี่ยอ่าช่วยด้วยสัตว์ประหลาดนั่นไม่แยกมิตรหรือศัตรูเลยสินะ เราต้องรีบช่วยคนคนนั้นก่อน ถ้าจะยอมสละเวลาไปช่วยพวกซอนเหรอคะ เราควรจะรีบหาทางเพื่อเข้าหาไปให้เร็วที่สุดไม่ใช่เหรอ แต่นี่อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ข้อมูลเกี่ยวกับซอนนะ แต่ข้อมูลที่ได้มาจากผู้ทหารธรรมดามันก็มีจุดจำกัดนะคะ ที่พวกเขาพูดมันก็ถูกค่ะ การช่วยชีวิตศัตรูในสถานการณ์แบบนี้เป็นการทำที่เสี่ยงมากๆเลยนะคะข้า ข้าต้องช่วยเขา นั่นเป็นสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้นะแต่สถานการณ์แบบเนี้ยเราต้องทำทุกวิถีทางที่เราสามารถทำได้โอเคข้าเข้าใจละ ถ้าอย่างนั้นท่านก็ไปช่วยเขาเถอะเดี๋ยวพวกเราจะไปตรวจสอบฐานทัพให้เอง เข้าใจละงั้นฝากด้วยนะ โอเคไปกันเถอะท่านพิซซ่า
道を闇に飲まれよ、闇に飲まれよ。
เรียบร้อยนะครับไม่รู้เสียงเกมดังไปหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมเปิดอ่า
見かけに騙されてはいけませんよ。
ผมเปิดให้มันดังกว่าเดิมนิดนึงนะครับขอบคุณที่ช่วยนะไม่จำเป็นต้องขอบคุณหรอกนะ พวกเราเป็นกำลังเสริมในสังกัดของราชินีลิลิธนะ ในสังกัดของราชินีลิลิธอย่างนั้นเหรอ ถ้าเจ้ายอมแพ้และให้ความร่วมมือพวกเราจะไม่ทำอะไรเจ้านะ ถ้าข้าขอถามคำถามเจ้าสักสองสามข้อได้ไหม ถามว่าสัตว์ประหลาดนั่นคืออะไร เจ้ารู้หรือไม่เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่อยู่ในสนามรบของพวกเจ้าบ้างอะสสัตว์ประหลาดพวกนั้นคือเหล่าทหารซอนที่ ที่มีวงตาสีดำและกลายพันธุ์ไปข้าได้ยินว่าพวกทหารที่มีดวงตาสีดำได้รับความช่วยเหลือจากชายที่น่าสงสัยนะ แต่ข้ามั่นใจว่าเป็นฝีมือของคนนอกแน่นอน คนนอกที่น่าสงสัยอย่างนั้นเหรอ ทหารของซอนกลายพันธุ์นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับซอน แล้วสถานการณ์ของกองทัพซอนตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างล่ะ ข้าไม่รู้หรอกข้ามัวแต่ตามตามหนีออกมาน่ะ ระบบบัญชาการพังไม่เป็นท่าเลยตอนเนี้ยเหลือแค่พวกทหารทั่วไปอ่ะ งั้นตอนนี้ซอนก็ไม่สามารถใช้กองทัพได้ตามปกติแล้วสินะ ดูเหมือนจะเป็นข้อมูลที่ดีที่สุดของพวกเราที่สามารถหาได้เลยเนี่ย มีฐานทัพชั่วคราวอยู่ข้างในเจ้ารีบนำทางไปเถอะ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ อืม มันคือความโลภของข้าที่ไม่อยากสูญเสียใครไปอีกแล้วใช่ไหมวาเลนเซีย ถึงข้าจะไม่สามารถบอกท่านได้ว่าการตัดสินใจถูกต้องหรือเปล่านะ แต่อย่างน้อยท่านก็ควรจะซื่อสัตย์กับตัวเองนะ เข้าใจแล้ว งั้นจะช้ากว่านี้ไม่ได้ เราต้องรีบไปกันเถอะ ใช่ครับ รีบไปกันเถอะ แต่เราต้องแวะก่อน เพราะตรงนี้มันมีดาวทองยังไงล่ะ <laughs> โอเค เราได้ตามที่หวังแล้วนะครับ อ่ะลุยต่อนะฮะ อ่า ทางนี้ โอเค ทางนี้นะ มีบนมีล่าง โอเค สมทบกับเล่ โอ้ มาแล้วเหรอ ดูจากสีหน้าแล้วทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีสินะ เจ้าได้ข้อมูลมาจากหน่วยสื่อสารบ้างไหมอะ ข่าวดีก็คือพวกเรารู้ว่ากองกำลังหลักของลิลิธอยู่ที่ไหน และข้าได้ส่งหน่วยสำรวจออกไปแล้ว จริงเหรอ งั้นเรารีบเตรียมตัวแล้วเข้าร่วมกันเถอะ แต่มันมีปัญหาอื่นเกิดขึ้นนะ ถึงมันจะยากที่จะเชื่อ แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ภายในจะร้ายแรงกว่าที่คิดเอาไว้อะ รอยแยกที่ผิดปกติและสัตว์ประหลาดที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ปรากฏตัวขึ้นทั่วทุกที่เลย ถึงจะไม่สามารถตัดสินใจด้วยข้อมูลเพียงเท่านี้ก็ตาม แต่สถานการณ์ก็ดูเลวร้ายพอสมควรเลยนะ ถ้าหากเราฝืนระดมพลก็อาจจะยิ่งเสียหายหนักกว่าเดิม อ่ะตอนนี้ยังมีรายงานผู้บาดเจ็บเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ และสัตว์ประหลาดก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมากจนหน่วยเราไม่สามารถต่อกรได้เลยอะ รอยแยกสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่และท่านลิลิธ เออเขาว่าท่านคงต้องใช้เวลาคิดมากกว่านี้นะ ถ้าเป็นท่านคลอสก็คงจะตัดสินใจได้อย่างใจเย็นกว่านี้แน่นอน บางทีกองทัพของลิลิธอาจจะถอยทัพมาแล้วก็ได้แล้วนะ หากเราฝืนบุกเข้าไปอ่ะก็มีแต่จะพากันตายตายเปล่าๆอ่ะ เราควรรอให้ฝั่งตรงข้ามลิลิธติดต่อมาไม่ดีกว่าเหรอ พวกเราก็แค่อยากทำตามความคิดเห็นของท่านผู้ราชการนะ แต่เราไม่สามารถทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าได้ในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายแบบนี้อ่ะนะ ข้าตัดสินใจแล้ว เราจะเลื่อนการบุกออกไปก่อนแล้วค่อยเตรียมการอยู่ที่นี่ แต่เราจะไม่ถอยทัพหรือไปนั่งรออยู่เฉยๆหรอก ข้าจะนำหน้าไปก่อนเพื่อติดต่อกับกองทัพของลิลิธหรือตรวจสอบสถานการณ์ให้แน่ชัดโอเคเอาตามที่ท่านว่าเลยแล้วกัน ท่านพิซิล่า หากท่านจะไปข้าจะติดตามไปด้วยเข้าใจแล้ว โอเค ตุ้ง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 ไม่รู้เสียงเพลงดังไปหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้คือเป็นคลิปแรกเลยที่ผมเปิดเสียงเพลงสุดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่ายังไง อันนี้ไปอย่างนี้เลยอันนี้ดูดมา ดูดมาโอเคแล้วก็ขึ้นไปเก็บนะครับ เอาละตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าใครหลายคนอาจจะงงให้เราถือนี่เข้ามาแล้วก็เข้ามาชนนะมันจะดูดไปฝั่งตรงข้ามนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอ่าดูดมาซ้ายขวาครับ จริงๆมันต้องขึ้นไปข้างบนก่อนนะแต่ว่าผมจะทำอย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วยังไงล่ะนะแล้วก็พึบอ่าเรียบร้อย อ่าแล้วเราก็ต้องถืออีนี่มาด้วยนะครับ โอเคเราต้องไปข้างล่างนะเพราะฉะนั้นอึ๊บอ่า เอาละอึ๊บอ่าเพราะว่าอ้าวเฮ้ยบั๊กเหรอ <laughs> เออ บั๊กเฉยอีถูกเอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ what ชิบว่าละ บั๊กเฉยเลยถึงเราไม่ขึ้นวงน้ำเงินนะครับปกติมันต้องขึ้นวงน้ำเงินนะ มาแล้วสินะข้ากำลังรออยู่เลยอ่ะ ดีละผลการสำรวจเป็นไงบ้างอ่ะเราพบเส้นทางที่ไปกองกำลังของทัพลิลิธแล้วครับ แต่ว่า เอ่อ เส้นทางที่จะไปยังกองทัพถูกปิดกั้นโดยคนที่อยู่ข้างในนะ คงใช้เวลาพอสมควรที่จะเปิดเส้นทางไปได้อะตอนนี้เราไม่มีเวลาเหลือแล้วนะไม่มีทางอื่นแล้วเหรอ เราพบเส้นทางด้านหลังเต็นท์อ่ะแต่ตอนนี้เต็มไปด้วยซากศพสีดำอ่ะแต่ถ้าติดต่อกับคนข้างในได้เราก็อาจจะเปิดเส้นทางได้อะครับ เข้าใจแล้วงั้นข้าจะเข้าไปข้างในเองเฮ้อรับทราบหากท่านเตรียมตัวเสร็จแล้วบอกข้าได้เลย ทำเสียละข้าโอ้ยเผลอกดข้าเข้าใจแล้ว ข้าเตรียมใจสำหรับนี้ไว้แล้วหากมันยากเกิดหากมันยากเกินไปสำหรับเจ้าเจ้าสามารถทิ้งข้าได้เลย ข้าไม่มีทางทำแบบนั้นเด็ดขาดท่านพิซซ่า โอ้เมื่อกี้ผมเผลอไปกดไม่ได้อ่านเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เผลอไปกดเตรียมตัวเสร็จแล้วยังครับ อ่ะเรียบร้อย ไป อ๋อตรงนี้ต้องห้ามโดนศพนะ โอ้ย ว้า ศพระเบิด ว้าว เออเฮือ <laughs> ศพระเบิดตรงนี้ต้องค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบนะเพราะว่ามันจะระเบิดตามหลังเรานะ อ่าแต่ก็รีบหน่อยก็ดีครับมันจะระเบิดใส่หน้าเราอย่างนี้ไงไอ้ยะ เรียบร้อยโอ้ตอนนี้ข้าจะหันหลังกลับไปได้แล้วนะ วาเลนเซียข้าจะต้องทำมันให้ได้เลย หากเป็นท่านพิซซ่าถ้าไม่ยอมแพ้ข้าก็จะไม่ยอมแพ้เช่นกัน ก็มาดิครับโอ้โหแตกไปหนึ่งรอบนะครับไม่สวยเลยนะ โอเคปะ ตรงนี้ไอ้ยอ
道を駆け抜け銃のこれは防げますか？これは防げますか？
โอเค
見かけに騙されてはいけませんよ。
ตรงนี้เอ่อโอเค ตรงนี้แค่เลื่อนอีนี้ลงมา เก็บแล้วรีบเดินรีบเดินโอเคแล้วก็ดึงมันสามอันมาด้วยนะครับโอเค ก็โยนอันนี้ไป อ้าวเวรกรรมปึ๊บปึ๊บอ้าว ชิบหายละ <laughs> ชิบหายแล้ว เอาติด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  no ติดนะครับผมมาเดี๋ยวเราเราแป๊บนึง <laughs> อ่าโอเค มันต้องทำอย่างนี้ เอาละ อ่า ซิง เรียบร้อย ฮะเจ้าเจ้าเปิดประตูทิ้งเอาไว้ไม่ได้นะ อ๋อ ท่านผู้ว่าราชการของเดมอนไซมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ กองทัพเดมอนไซของเรากำลังวางแผนจะร่วมมือกับกองทัพของลิลิธนะ ดังนั้นเราเลยอยากจะให้เจ้าช่วยเปิดเส้นทางให้หน่อยอ่ะ เที่บอกว่าให้เปิดเส้นทางอ่ะเจ้ากำลังจะไปขอให้เราไปตายอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้าไม่ต้องกังวลไปข้าจะรับความปลอดภัยของเจ้าเอง ทั้งซอนทั้งกองทัพลิลิธก็ทิ้งพวกเราไปแล้วนะพวกเรามันแค่เหยื่อล่อเท่านั้นหากพวกเรากลับไปเราก็คงโดนทิ้งอีกตามเคยอ่ะเป็นไปไม่ได้ท่านลิลิธไม่มีทางที่จะทำให้แบบนั้นกับพวกเจ้าหรอกนะ ท่านรู้อะไรเกี่ยวกับสงครามบ้างไหมอ่ะในสงครามไม่มีคำว่าเห็นอกเห็นใจกันหรอกนะแถมกองทัพซอนยังถูกฆ่าทันทีที่ไปถึงซะด้วยซ้ำอ่ะอย่างที่ท่านมาเรียนพูดไว้อ่ะท่านพูดถึงเรื่องสงครามออกมาง่ายๆเพราะพวกท่านมันอ่อนหัดกับเรื่องสงครามยังไงอ่ะอ่อนหัดอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้จะพูดว่าไงนะอยากตายใช่ไหมฮะอย่างก็ตามพวกเราไม่ออกไปจากตรงนี้เด็ดขาดเลย วาเลนเซีย ข้าดูเหมือนคนอ่อนแอคนอ่อนหัดขนาดนั้นเลยเหรอ ท่านอย่าไปฟังเรื่องที่พวกนี้มันพูดเลยค่ะท่านพิซซ่า หากท่านคุยกับคนพวกเขาอีกสักพักหนึ่งเขาจะต้องเชื่อใจท่านพิซซ่าอย่างแน่นอน โอเคข้าจะต้องโน้มน้าวพวกเขาให้ได้ โอเค ข้าไม่อยากต่อสู้ไปมากกว่านี้อีกแล้วยังไงคนของพวกท่านก็มองว่าเราเป็นแค่สิ่งของใช้แล้วทิ้งไม่ใช่เหรอ บอกให้นึกถึงเหล่าสหายสิพวกเจ้าลองนึกถึงเหล่าสหายที่กำลังตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวดูสิส สหายต่อหน้าข้าเหรอ เอออ้ายข้าไม่ควรพูดถึงเรื่องนี้สินะ เออ ยังไม่เห็นคุณค่าของตัวเองหากข้าให้ความสำคัญก่อนทหารของข้าข้าจะมาอยู่ที่นี่ด้วยตัวเองทำไมล่ะ และเรื่องนั้นมัน อย่างที่พวกเจ้ารู้ที่นี่มันอันตราย นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ข้าต้องมาที่นี่ด้วยตัวเอง ข้าไม่รู้ว่าที่ผ่านมาพวกเจ้าต้องผ่านเรื่องอะไรมาบ้างนะ แต่อย่างน้อยข้าก็ไม่มีทางมองพวกเจ้าเป็นของใช้แล้วทิ้งอย่างแน่นอน มะมันก็จริงที่ท่านยอมเสี่ยงมาที่นี่ที่ที่อันตรายแบบนี้ ก็ได้ข้าเชื่อใจท่านก็ได้ โอเค หากซ่อนตัวอยู่ตรงนี้หลังก้อนหินนี่ก็จะไม่มีใครเห็นข้า ไม่ได้มีแค่แวมไพร์แล้วที่ซ่อนตัวในความมืดอะ ดูเหมือนจะต้องใช้แรงสี่คนนะครับโอ้โหต้องขาดคนหนึ่งเหรอเออนี่ไง ท่านกำลังพยายามจะพูดอะไรอีกฮะถ้าจะลงโทษข้าที่ดูถูกข้าก็รีบจัดการซะสิ ลองพูดอีกครั้งแสดงให้เห็นความโกรธมิลิให้บริษัทจัดการพูดคุยอีกครั้งแล้วกันช่วยฟังที่ข้าพูดหน่อยได้ไหม ข้าจะเชื่อคำพูดของคนที่ไม่รู้เรื่องของสงครามอย่างท่านได้ยังไงกัน อุ้ย การสนทนาไม่ได้ผลสินะอ่า ให้แสดงถึงความโกรธเลยถ้าจะยังเป็นแบบนี้อยู่อีกอ่ะข้าจะโกรธแล้วนะ อะไรของท่านเนี่ย เหมือนวิธีนี้จะไม่ได้ผลแฮะอ้าวเชี่ยให้บริษัทจัดการ เจ้าบอกว่าท่านพิซซ่าเป็นพวกอ่อนหัดเรื่องสงครามใช่ไหมใช่ข้าพูดอะไรผิดหรือไงอ่ะ งั้นเจ้ามีประสบการณ์การต่อสู้มากี่ปีแล้วล่ะ ข้าเข้าร่วมกองทัพมาห้าสิบปีแล้ว แต่ท่านผู้นี้เคยเป็นผู้ช่วยของท่านครอสในฐานะองครักษ์มาเกือบสองร้อยปีเลยนะ การสำเร็จโทษของทหารศัตรูที่ยอมจำนนน่ะถือเป็นเรื่องในอดีต แต่หากเขาลงโทษเจ้าแต่เดมอนไซจะปกป้องเจ้าเอง จะจะพูดจริงใช่ไหมเนี่ย ใช่หากเจ้าจะสงสัยในฝีมือของข้าแล้วก็ข้าจะลองวัดดวลกับเจ้าดูสักครั้งก็ได้ก็ก็ได้ข้าข้าเชื่อใจท่านพิซซ่า โอเค โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมเหมือนจะมีคนพอแล้ว เอาละไอ เอาละครับผม อ่ะลงข้างล่างนะ ข้างล่างนี่อืมตรงนี้ต้องใช้นี่นะครับดึงมานะ แล้วก็กดสวิตช์ โอเค กดสวิตช์ให้มันดึงมา เสร็จปุ๊บกดอันนี้ให้มันดึงมานะครับผม อ่า พอมันดึงมาสักพักหนึ่ง พอมันหยุดนิ่งแล้วเนี่ย ให้เอานี้นะครับ ดูดมันลงมา ค่อยๆดูดนะ แล้วก็รีบเดินลงข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดมันหลุดจากตรงนี้แล้วนะ อ่ะปุ๊บ เอ้ย ติด อ่า โอเค เรียบร้อย <laughs> ติดเลยป้าเอ้ย โอเค เอาใหม่ ยังไม่ถึง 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 โอเค เอ้ย เราถือเร็วไปสินะ โอเค อ่า เรียบร้อย อันนี้คืออะไรครับ แล้วนะ คอสตูมแห่งความมืดที่แท้จริง ไม่ว่าใครที่ได้สวมชุดนี้ จะนำมาซึ่งความกล้าหาญที่ไม่มีสิ้นสุด นี่มันคอสตูมของตัวเอกในการ์ตูนที่ข้าชอบนี่นะที่ข้าจำได้ ตัวเอกเนี่ยมีสถานการณ์โน้มน้าวที่น่าทึ่งมากเลยนะ หากอ้างอิงวิธีโน้มน้าวใจนั้น มันอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้อะ เอาว่ะโน้มน้าวอ่ะ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็ต้องหยิบระเบิดไปด้วยนะครับ อ่า ระเบิดมัน อ่า ทีนี้ไม่ปลอดภัยเหมือนกันเหรอเนี่ย หากเจ้าช่วยเปิดทาง ข้าจะพาไปยังที่หลบภัยปลอดภัยเอง เข้าใจแล้ว กุญแจ เปิดหนึ่งประตูแล้วจ้า พระเจ้า ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ลุกขึ้น เจ้าสิ่งมีชีวิตต่ำต้อย ใส่คอสตูม เอ้ย ลุกขึ้นมาซะ เจ้าสิ่งมีชีวิตต้อยต่ำ แต่ถ้าท่านเป็นใครอ่ะ ข้าคือลูกครึ่งแวมไพร์ที่มีเลือดของแวมไพร์บริสุทธิ์และปีศาจระดับสูง ใครวะ ท่านพิซล่า ผู้แม้แต่พระเจ้ายังต้องเกรงกลัว พิซล่า ลูกครึ่งแวมไพร์ที่แม้แต่พระเจ้ายังต้องเกรงกลัวอย่างนั้นเหรอ ข้ามาเพื่อช่วยเหลือโลกใบนี้ เพราะงั้นพวกเจ้าก็วางใจซะเถอะ โอ้ ถ้าถ้าท่านพูดจริงใช่ไหมอ่ะ ใช่แล้ว ดังนั้นพวกเจ้าจงรีบเปิดไทยข้าเสียที ละรับทราบท่านลูกครึ่งแวมไพร์ผู้ยิ่งใหญ่ อะไรวะเนี่ย <laughs> มึงกาวอะไรวะนะสนการสนทนาด้วยคำศัพท์ที่ไม่ปกติของพวกที่สนทนาด้วยไม่ปกติไม่ได้ นี่เป็นเทคนิคการโน้มน้าวใจของคนรุ่นใหม่กันเหรอเนี่ย <laughs> ข้าเจ๋งใช่ไหมล่ะฮะ เออแม่ยืดซะหน่อย เจ๋งใช่ไหมล่ะ อะไรวะ ไม่เกตแฮะ อย่าอย่าบอกนะว่าท่านมาเพื่อเอาคืนที่ข้าไม่ฟังคำสั่งของท่านอ่ะ ไม่ต้องกังวลไปนี่ไม่ใช่เวลามาใส่ใจเรื่องในตอนนั้นซะหน่อยนี่ เพราะสิ่งที่สำคัญคือสุดท้ายพวกเจ้าก็เชื่อใจข้าไม่ใช่หรือไง ถ้าท่านผู้ช่วยชีวิตท่านพิซซ่าผู้ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพวกเจ้ากำลังจะไปหาราชินีลิลิธใช่ไหม จริงแล้วพวกเราตรวจสอบสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับอ่ากองทัพลิลิธอยู่ใกล้ๆเนี่ยไหนๆเรื่องบ้าถึงขั้นนี้แล้วอ่ะข้าคงปิดท่านไม่ได้แล้ว ถ้าตามสัญญาณนี้ไปท่านสามารถรวบรวมกองทัพของท่านลิลิธได้นะ หากไม่ว่าอะไรท่านอยากตามสัญญาณของท่านลิลิธไปใช่ไหม ได้เจ้านำทางเข้าไปได้เลย เอ็นไปดิครับผมรออะไรนะครับ รอพวกมากระทืบหรือไงฮะไม่ใช่แล้ว
道これは防げますか。闇に飲まれよ。闇に飲まれよ。
ตรงนี้ไม่มีเหรียญเฮ้ย
見かけに騙されてはいけませんよ。
อะไรอ่ะโอ้ รอยแยกมีรอยแยกทุกที่เลยแฮะ หากไม่รีบแล้วก็เราตกอยู่ในอันตรายแน่ๆก็ไปดิครับรออะไรฮะอุ้ย เฮ้อข้าเกลียดการออกกำลังกายที่สุดเลย ไอ้พวกบ้านี่มัน
道を開けるとこれは防げますか。闇に飲まれよ。見かけに騙されてはいけませんよ。
ขอบใจนะที่ช่วย เนอะนั่นมันสัญญาณจากสหายของท่านการเดียนนี่นะ ท่าน NaamSkaret และท่านลิลิธปลอดภัยใช่ไหม พวกข้าเองก็อยู่ในสนามรบอื่นเช่นกันแต่สถานการณ์มันดูแปลกๆอ่ะเลยกำลังไล่อ่ะตามรอยของพวกนี้อยู่นะ ปะเป็นไปไม่ได้ ท่านลิลิธและท่านNaamSkaretกำลังพยายามอยู่เพราะงั้นเจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอก ดูจากเส้นทางที่พวกเขาไปแล้วดูเหมือนเขากำลังจะไปไม่ได้หลบหนีอะไรนะ ถ้าเป็นสองคนนั้นแล้วก็ข้ามั่นใจได้เลยว่าเขาต้องพยายามเพื่อทุกคนอย่างแน่นอน ถ้าข้าจัดการพวกขยะพวกนี้เรียบร้อยแล้วเราจะรีบไปที่โลกปีศาจและไปตามหาลิลิธกันเถอะ ต้องรีบแล้วรอยแยกที่พวกสัตว์ประหลาดมากำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ลิลิธการเดียนหรือแม้แต่สหายของการเดียนไม่มีใครยอมแพ้กันเลยสักคนเดียวเช่นนั้นข้าก็จะนำกองทัพของข้าไปเข้าร่วมด้วยเช่นกัน ดีละงั้นตกลงตามนั้น พวกข้าจะไปเคลียร์เส้นทางนั้นก่อนท่านรีบตามข้ามาแล้ว เหล่าทหารพวกเจ้าอยากไปกับเราไหม รับทราบ ไปเลย เยี่ยมไปเลยวาเลนเซีย พวกทหารจะต้องโล่งใจที่ได้ยินเรื่องนี้แน่ ทำได้ดีมากเลยค่ะท่านพิซซ่า ถ้างั้นเรามารีบกลับไปที่ฐานทัพกันเถอะ โอเค ก่อนกลับฐานทัพอุ้ยเราต้องรีบกลับฐานทัพโอเค ก่อนฐานทัพอีกสองเหรียญตู้อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่โอเคขอบคุณครับ <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นที่ฐานทัพน่ะฮะ เออรอยแยก มีสัตว์ประหลาดออกมาจากรอยแยก ข้อมูลพวกนั้นเป็นเรื่องจริง พวกเราตายกันหมดแน่ๆเลย ฮะ รอยแยกมาถึงฐานทัพแล้วเหรอเนี่ย ผลข้างในตกอยู่ในอันตรายแน่ๆเลยอะรีบไปเถอะค่ะ ไปดี ฮะ อย่าเพิ่งแตกตื่น รีบอพยพเร็วเข้า นี่แน่ ผู้ต่อสู้ของเจ้าคือข้า ฮะ ละเร วาเลเซีย ข้าฝากจัดการฐานทัพด้วยนะ ข้าจะไปช่วยเรเอง รับทราบ เฮ้ย เฮ้ย เออ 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 หยุดนะ นี่นี่นะ นี่ นี่นะ ข้าจะไม่ ปล่อยให้เจ้าอาละวาดอีกต่อไปแล้ว สัตว์ประหลาดยักษ์ เจ้าสัมผัสได้ถึงพลังที่แตกต่างหรือเปล่า ไม่
容赦
กูสัมผัสว่ามึงเป็นแค่เอ่อกิกกี้ตัวหนึ่งอ่ะ ประมาณนั้นน่ะนะ
防げます。
บอกเลยว่าเอ่อ no damage ก็
防げます。
ไม่ใช่เรื่องยากนะ <laughs> เรียบร้อยมีหัวเราะตบท้ายด้วย
味方に騙されてはいけませんよ。
ท่านพิเซล่า ท่านจัดการสัตว์ประหลาด นั่นด้วยตัวคนเดียวเหรอ จะจริงเหรอ แค่ทุบ ก็เอาอยู่หมัดแล้ว แค่ทุบเดียว <laughs> ข้าเคยจัดการพวกสัตว์ประหลาดทั้งหมดในสนามรบมา เออ มันเกินกำลังไปนิดนึงอะ วาเลนเซีย แต่สถานการณ์แบบเนี้ย ท่านพ่อมีปฏิกิริยายังไงบ้างเหรอ ในสถานการณ์แบบนี้ท่านคลอสก็ยิ่งเย็นชาขึ้นสินะ ท่านคลอสบอกว่าเขาไม่ต้องการผู้ที่ไม่เชื่อใจ ไม่เชื่อมั่นในตัวเขาแล้ววิ่งหนี แล้ววิ่งเข้าไปในสนามรบเพียงลำพัง และจบภารกิจกลับมาพิสูจน์ความแข็งแกร่งเหมือนกับท่านน่ะ หลังจากนั้นมาข้าก็ตัดสินใจว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวท่านผู้นำที่ข้าติดตามไปอีก แม้ว่าการกระทำหรือวิธีต่างๆของท่านซิล่าในวันนี้จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยก็ตาม ท่านแสดงตัวตนของท่านในฐานะผู้นำที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับท่านคอสแล้ว อ่าจะพูดถูก ข้าไม่ผิดหรอก ข้าจะช่วยทุกคนไม่ใช่เพราะสงคราม แต่ด้วยความตั้งใจของข้าเอง วาเลนเซียไปรวบรวมกำลังพลมา รับทราบค่ะ ได้ท่าน ข้าเข้าใจว่าทุกคนกำลังหวาดกลัวในสถานการณ์แบบนี้นะ แต่เราจะปล่อยให้รอยแยกเกิดขึ้นทั่วโลกปีศาจไม่ได้เด็ดขาดเลย แม้ว่าในตอนนี้ท่านอัศวินและท่านลิลิธกำลังต่อสู้อยู่ในด้านไหนก็เถอะ ข้าขอสาบานว่าจะปกป้องทุกคนและโลกปีศาจให้ดีที่สุด แต่ ช่วยเชื่อมั่นในตัวข้าด้วย จงเชื่อมั่นในตัวข้าแล้วตามมา เฮ้ย ฮึกเหิม โอเคครับผม